ด่านใหญ่ด่านใหญ่ ด่านใส่นอกเลยเนาะ ไปเลยไปเลย ด่านจราจร อืม ไปไปไป สวัสดีครับ
มาไหนคนน่ะ
มาแวะเบิ้งนี่ละไป จอดเบิ้ง จอดแวะตรงนี้ละ
แย่คนกว่า
เออเออเออ แวะแวะเบิ้งพี่น้องเฮาเหตุงาน
สวัสดีครับไปทางไหนกันเนาะ
สวัสดีครับมาเบิ้งนี่ละเห็นเขาโทษแจ้ง
อ๋อ
เออเออ ส่วนทั้งเรียนเหรอน่ะ
เรื่องเลยครับ
อ๋อตรวจธรรมดานะครับผม
ธรรมดาคืออย่างไง
ฮะ
มันเป็นอย่างไงคือธรรมดา เบาเมา
ครับ
เบาเมากับอีอย่างไงตัวเหนียว
บอบอครับเหนียวบริตรวจครับบริตรวจเหนียวครับ
ฮะ มือตัวเหนียว
แมน
อันนี้เป็นของไอ้
ของจราจรวารินครับ
วาลิน
แมน
อืม โอ้ยมาตั้งด้านเมากลางเว้นผู้ใดเดี๋ยวไม่กินเหล้ากลางเว้น
ฮะ โอ้โมโหกันแล้วครับ
ฮะ
โมโหกัน
เอา โอ้ตาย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 
คือว่า คือว่า
ทางแคบๆกันว่ากันมา
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออทางแคบๆได้จักไร่ละมื้อนี้
นะ บอบอครับโอ้ต้องมาตั้งครับผม
ฮะ
เพิ่งมาตั้งเพิ่งมาตั้ง
โอ้
เพิ่งมาตั้งพี่
อันนี้เซ็นได้หน่อยเนาะ
นะ
เซ็นมาจากทางไหนเนี่ย
เลี่ยงเมืองครับ
เลี้ยงเมือง
ครับผม
เออ เอากำลังพ้นมาจากไหนมื้อนี้
มีซ้ำนี่เหรอครับ
โอ้ หัวหน้าผู้ควบคุม ผู้ใดเจ้าบ่
ผมครับ
เด้อ
ครับผม
โอ้ยเบิ่งเบิ่งจักหน่อยเด้อ
ครับได้พี่ได้
เออเออ เห็นเขาเจ้าว่าด่านวารินนี่คือจังคักแต่สนอก มึงเด้อ เออ ผู้ควบคุมมี ทางสองเลนนะฮะไปกับวิ่งสวน นะครับร้อยตำรวจตรีวิทูล รองสว โอ้มีเท่านี้บ่น้อง พูดแล้ว เอ้าเดี๋ยวบังป้ายเพิ่นสักกันเด้อ เห็นบันดัง กล้อง แม่นแม่นบ่เสียบแบตเตอรี่อยู่เนาะ เสียบอยู่เสียบอยู่ไฟแวบแวบ <laughs> ร้อยตำรวจตรี แลมแลมแลมโอ้ทางแลนสวนกัน สงสัยทุกขั้นแล้วแบบนี้เห็นป่ะ เออทุกขั้นป่ะเนี่ย ตาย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  <laughs> ทางแคบแคบ เออ ทางแคบแคบพี่น้องไทยบ้านเพิ่นโทรว่าทางแคบแคบเพิ่นมาดักโยงเสียเพิ่นมาตรวจจังเสียนะ ก็เลยแวะมาเบิ่งให้เพิ่น เป็นจังไดสะดอก โอ้ยรถกระติดแล้วอีพ่อเอ้ยมาทางแคบๆกับพากันมาตั้ง ว่าหามองไอ้คันที่ตรวจกับแต่ละขั้นก็คือบ่ตรวจให้มันอันนี้ ห้วยบางหันนี่สงสัย เห็นเห็นอันนี้ว่าหันไฟไฟว่าหันนี่บ่บ่เปิดบ่ว่างแล้วว่าหันบ่เห็นเปิดเลยเนาะแม่นบ่วะ ลืมสังเกต อืมไฟติดเลย เออแต่ว่าเพิ่นต่อสายไว้อยู่ได้ล่ะ แวบแวบ แวบแวบเพิ่นต่อสายไว้อยู่ อัน ลูกเพ่ เพ่ อ่านบ่ปากน้ำอีกต่างหากมันนี่ อันกล้องบอดี้มีบ่ครบบ่หรือว่าไง ฮะอันนั้นมันกล้องในหมวก เออบ่แม่นเขากล้องบอดี้เขาไม่ได้ไหม อันนี้ก็ใช้ได้คือกันบ่เออติดหมวกก็ใช้ได้ เออเออเออ เนาะมันมันมันปกติมันต้องเป็นกล้องบอดี้ไหม แต่ว่า ฮะ มีไฟด้วยกันเปิดอยู่บ่ล่ะ บ่แม่นไอ้ตอนนี้เปิดบ่ คือจังไฟบ่ติดกันปกติกันเปิด เออ อันนี้คือโอ้ยมันแนมเห็นปกติขันขันมันติดมันต้องไฟไฟมันต้องขึ้นแม่เนาะ บ่แม่นตัวบ่เนาะตำรวจนี่เนาะ ขี่ตัวกันบ่เหรอ ฮะตำรวจว่าเล่นนี่ขี่ตัวบ่เหรอ บ่เห็นไฟติดก็ว่ามันบ่ได้เปิดนะว่า มาถามเบิ่งมาถามเบิ่ง อยู่ป้ายกี่ร้อยตำรวจตี
อันไหนพี่
อยู่ป้ายกี่ร้อยตำรวจตี
ผมคำสั่งวังวันที่หนึ่งพฤศจิกายนว่างั้นครับ
ฮะ
คำสั่งเพิ่งมาวันหนึ่งพฤศจิกายนว่างั้นครับมันเป็นป้ายเก่า
ใบเก่า
เปลี่ยนมาท่าน
อ๋อเปลี่ยนมาท่าน
ครับผม
เอาบัดให้อันดาวคือโดดขึ้นบ้าก้อนชนะ
นะ คำสั่งมาแล้ว นั่นตัว
เออเอาก็เปลี่ยนนี่อันด้วย
เออ เออครับครับครับมันเทบ่ท่านพี่มันเทบ่ท่านเป็นวันหยุดครับ
เออ ขันเฮ็ดบ่ท่านก็เศร้าสักวันเด้อไปเฮ็ดป้ายมันดึกต้องกัน
ครับ เออเดี๋ยว ครับครับครับ
ไอ้กล้องเปิดอยู่บ่เบิ่ง
เปิดด้วยครับเปิดด้วย
ฮะเซ่
เปิดด้วย
ปกติไฟมันต้องแวบๆฮะ
โอ้ขออภัยพี่
บ่ได้เปิด
เออดีดีใจด้วยไอ้ไส้มาเยี่ยมมายาม
บ่แม่กับมายามกันนี่แหละบ่อยากให้ที่บ้านเขาลองเรียนตำรวจหลาย
อืม ครับครับครับ โอเคโอเคโอเคครับผมขอบคุณหลายๆนะพี่เด้อ
เออ อันนี้เปิดได้ยัง
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
อืม
ไฟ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 ตรงมันต้องโซ่ตรงนี้
บ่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  มันต้องกลางคืนตัวจังมีไฟแบบแบบแบบมันต้องมีเพื่อนเออกลางกลางคืน
ฮะ เออ
ถ้าถ้ากลางเว้นมันนั่นครับ
เอออันนี้เห็นหน้าผมชัดเจนเออแม่นอยู่
ครับ ถ้าถ้าเป็นกลางคืนมันจังสิเปิดไฟปั๊บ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 ครับ
เออเออ
ถ้ากลางเว้นเนี่ยบ่บ่บ่เปิดครับ
เออถามกันแบบตรงไปตรงมาเห็นเขาจะว่า
ครับพี่
ไทบ้านคนที่เขาผ่านไปกันมาเขาว่าเอ้าตำรวจมาเล่นให้คือคือคือส่งให้ก็ก็จังหวัดอื่นเขาอำเภออื่น
ครับ ให้ ให้แนว ให้แนวไหนพี่ผมไม่เข้าใจ
มาแม้นเขาเว่ากันว่าไอ้มีการตรวจนุ่งตรวจเหนียวอุปกรณ์บ่ถูกต้องยังสินะ
อ๋อของของ ของ ของผมบ่บ่ได้ตรวจครับด่านของจรบ่ตรวจครับ
อ่าด้านด้านจราจรตรวจแต่จริงเมื่อตรวจได้ตามพรบจราจรไม่ว่ามันตรวจได้อยู่แล้วอำนาจเขามี
แม่นครับ ครับแต่ว่าเขาบ่บ่ไปเฮ็ดถึงขนาดนั้นหรอกครับบ่บ่
เออ แต่ว่าไอ้เรื่องที่
ก็ตรวจตรวจธรรมดาครับตรวจรถตลาธรรมดา
ไอ้เรื่องเดี๋ยวจังสีเด้อหมวดเด้อ
ครับอ่า อ่าครับ ครับพี่
ไอ้เรื่องที่เขาซาเขาเลือกกันว่าตำรวจว่าเล่นขันตรวจเหนียวสีม่วงเพื่อนี่คิดเป็นตังเศร้าพักกันเศร้าขันมันมีกับเตือนเตือนกัน
อ๋อครับครับขอบคุณหลายพี่
เพราะว่าขันผมมีหลักฐานที่ไทบ้านเขาจ่ายให้ตำรวจตรงๆนี่
ครับ อ่าอ่า ครับ
เอาเรื่องอย่างนี้
ครับครับครับ
เด้อฝากเด้อเพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่กับตำรวจมาโดนผมก็บ่เห็นตำรวจถึกด่ามาโดนแล้วนะ
ครับพี่ครับ อืมอืม ครับ นะครับครับพี่
เพราะนั้นเฮาต้องช่วยกันกอบกู้ชื่อเสียงของนั่นตำรวจแห่งชาติเพิ่นก็
อืมอืม ครับ ครับ
พอแห้งแล้ว
ครับพี่
เออมีแต่เรื่องว่าได้ไปกินเลี้ยงกับกำนงกำนั่นบ่เนี่ย
ว้ามันไกลโพด
เออเศร้าเด้ออย่าไปหากินข้าวนอกบ้านเด้อ
ใต้ใต้ มันไกลโพดมันไกลคันคันอยู่ไกลสิไปอยู่
เออนะ ไปเข้าเดินทางต่อ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไปเลยบ่
บ่บ่
เนี่ย
บ่กล้ากินข้าวนอกบ้านเลยเจ้ามือดิ
โอเคครับผม ครับครับครับ
เด้อเด้อฝากคุณหมดเด้อ
เอาขอบคุณหลายขอบคุณหลายมาเยี่ยมมายามกัน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมายามกัน
ครับครับครับขอบคุณครับ
เห็นที่บ้านเขาโทรหาว่าเฮ้ยมันจุมือนี่มันเป็นตำรวจรุ่นใหม่กันไปแล้ว
เอาครับผม เออดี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 ครับ ครับดีครับไอ้ดีดี
ไอ้รุ่นเก่าๆที่เพิ่นรีดไถเงินเนี่ยบ่มีแล้วนะ
ครับ ครับครับผม
แต่ว่าไทบ้านเพิ่นก็อยากให้มาเบิ่งให้ก็เลยขี่มอไซค์มาฮ้อนแดดได้หน่อย
ดีครับดีดี ดีดีดี
ขอบคุณอะไรสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายครับไอ้ขอบคุณหลายที่มาเยี่ยมมายามกัน
อ่า ไป เออมายามมายามกันดื้อๆดอก
ครับครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ไปเดินทางปลอดภัยครับห้อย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 
โอ้ ย ตั้งดีๆได้ไหมล่ะขาบ่แข็งผู้เฒ่าล่ะอายุหกสิบกว่าล่ะครับผมฝากด้วยผมเด้อ
บอกขาบ่แข็งที่อื่นเหรอเป็นไหน
พอได้อยู่ เตะปีบยังดังอยู่
โอเคครับผมไปโชคดีพี่โชคดีครับครับครับ
ไป ครับผมสวัสดีครับ เอาแข่งขันลูกพี่แข่งขัน
ไปละไปละ
มายามกันดื้อๆ เออ โอ้ เอาเอาแค่นี้ละฮ้อนแดดอีพอเอ้ย